สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งกับมีลมแรง เนื่องจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชัน คัลเมกี ที่เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี และก็มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะถัดไปนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมก็เห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆส่วนหลายนะครับ แล้วก็มีฝนโปรยเกือบทั่วพื้นที่ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจาย บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น และก็มหาสารคามเป็นบริเวณกว้างนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายบริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย และก็ขอนแก่นนะครับ ครับ มื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง และก็มีลมแรงนำ ส่วนหลายนะครับ ฝนก็สิไปเน้นบริเวณจังหวัดมหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น และก็ชัยภูมิ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับ คาดหมายไว้ที่ 26-30 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็คาดหมายไว้ที่ 20-24 องศาเซลเซียส ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และก็พื้นที่น้ำขัง สำหรับเกษตรกรนะครับ ควรเตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งให้ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เอาไว้นำนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ